เออวันนี้มันมันมันจะคุณมันจะตกแล้วดูมันจะค่ำแล้ว
อืมสวัสดีค่ะ พบกับกัปตันฟาร์ม channel นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องกัปตันสิพาไปเบิ่งหมูน้องกัปตันนะคะ กับหมูตาอูแม่นบ่กัปตัน
รถไถก็ยังไม่ล้างเลย
รถไถกับบ่ทันได้ล้างอยู่พึ่งแล้วหน้านะคะ
ล้างแต่นิดเดียว
วันนี้กัปตันภารกิจคือล้างรถเกี่ยว
ไม่ได้ล้างรถไถเลยรถไถ
อืม
รถไถรถเทไปหมดเลย
นี่ก็รถไถตาอ่องจ้ะ
แล้วก็ทันเริ่มมีแต่ตรง
อืมทางนั้นแม่นตากเขาพี่น้องยายพินกับยายสม ตากเทิงคู่สะจ้ะ น้องตันเปิดนะลูก อ๋อ เก่งนะนี่ โอเค ไปข้างหน้าเข้าไปก่อนนี่แม่ อันนี้ใส่กันอยู่
สวัสดีอันนี้เจ้าของเองไม่ต้องปีน
โอ้โห มาท่านในล่างคอกจ้า
เนี่ยเอเล่เลย อะไรหมู
อันนี้ ตัวใหญ่บ่ลูก อืม
อะไร
อย่าไปจับมันลูก อย่าไปจับมัน น้องตันไปเบิ้งคอกอีกคอกนึง อันนี้หมูตาอูจ้า มา เอาเอาเอาตื่นตื่นตื่น สองสามมือมานี่ตัวใหญ่ครับ เบิ่งล่ะ ไหนหมูน้องตัน พาไปเบิ่งหมูน้องตันเนี่ย ว้าว ว้าย รอบนี้คืองามแท้สู หมูกัปตันเองครับ หมูกัปตันเองครับ อันนี้ยี่สิบเก้าตัวครับ กัปตันไปคล้องยี่สิบตัวสิ เนี่ยน้อง
อันที่สี่ อันที่ห้า
เนี่ยน้อง
อันที่หก
นี่อีกของหนึ่งค่ะของน้องตัน ของนี่ยี่สิบตัว นี่ สิมีคลิปก่อนๆที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ ที่ว่าตั้งแต่เอามาใหม่ๆนะคะก็ตัวน้อยๆนี่ค่ะ เริ่มใหญ่ละ
ไปแล้วนะแม่ไปแล้ว
อืม ของนี่ยี่สิบตัวจ้า กำลังเป็นตาซังพี่น้อง อืม บรรยากาศบ้านๆ เลี้ยงหมูอยู่ทงอยู่ทานะคะ ป๊าด สูคืออ้วนไวแท้สู อาหารเทไว้นี่ น่าจะหม่มขึ้นอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ รุ่นแต่ว่าคอกนี่ก็สิเริ่มแออัดพุ่นล่ะ จักหน่อยสิได้ย้ายคอกนะคะ กำลังเร่งอาหารพี่น้อง พุ่นจ้ะ ซุมหนึ่งนอนเล่นน้ำ เลี้ยงอยู่ทุ่งนาจ้า ก็เลยได้ อั่น กางมุ้งให้ บ่ซั้นยุงกัดเดะนี่พี่น้อง ยุงหลายหลาย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าเลี้ยงหมูสี่เดือน แต่ละเดือนละเดือนนี่ขนาดสิเพิ่มขึ้นส่ำใดนะคะ นี่ก็เพิ่งล้างคอกไปหว่างเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายนี่ค่ะ ตอนแลงเพิ่นบ่ทันได้ล้างนะคะ ให้อาหารก่อนเลย อืม อยู่นี่ก็รวมกันหลายหลายคอกก็มีหลายร้อยตัวอยู่ค่ะพี่น้อง รวมทั้งของตาบัว ของยายพิน ของป้าอุ๋ยนะคะ น้าบิว น้าแนท ตาอู ยายสาย ตาอ่องนะคะ แล้วก็ของพ่อน้องกัปตันใส่กันนี่ หลายอยู่ค่ะ นี่ ชมรมคนเลี้ยงหมูนะคะ หมูขุนนี่แหละพี่น้อง รุ่นนี้เพิ่นสิได้ขายแล้วจ้ารุ่นนี้ สิ้นปีน่ะสิส่งออกแล้วค่ะเนี่ย ของน้องกัปตันนี่น่าจะประมาณกุมภาค่ะ ปลายปลายกุมภาน่าจะได้ออก อืม เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ